มืดเลยครับพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เวลาหกโมงกว่าๆนะครับโอ้โห วันเสาร์ด้วยวันนี้ รอบด้านเลยอะ แม่ค้าตลาดนัดผมว่า ซุ่มช่ำกันเลยทีเดียว ยังไม่ได้เปิดบ้านเลยนะครับ นอนได้ยิน ตื่นมาได้ยินเสียงฝนเลยออกมาถ่ายให้พี่น้องดูนะวังพิกุลนะ มีท่วมอ่ะผมบอกได้เลยนะ วันเนี้ยถ้าตกนิ่งๆอ่ะ ไม่มีลมเลยนะแบบ มีแต่น้ำฝนโดยเฉพาะเลยอ่ะ โอ้โห ชุ่มฉ่ำครับ ฉ่ำเลยแหละ อ่ะดีใจกับ พี่น้องที่ทำไร่มันไร่อ้อยข้าวโพดอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ขอให้ ได้ผลผลิตนะครับ สมหวังทุกคนนะครับ ฝนตกแบบนี้นะโอ้โหป้าฝนตก แกก็ยังขี่รถดีเนาะ